สามครับใครเชียร์ลาวพิมพ์ลาวใครเชียร์ไทยพิมพ์ไทยนะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเดี๋ยวฝากให้น้องๆเนี่ยกดพร้อมหน่อยเนี่ยฝากให้น้องๆกดพร้อมหน่อยกดพร้อมให้พี่หน่อยเนี่ยเด็กไทยกดพร้อมหน่อยเนี่ยฝากบอกเด็กไทยให้กดพร้อมหน่อยได้ไหมฝากบอกเด็กไทยให้กดพร้อมหน่อยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับนี่คือเกมที่สามของสปป.ลาวและประเทศไทยครับ
Takımın kahraman yasaklıyor.
อะไรครับยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่ Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ในเกมที่สามครับสปป.ลาวต้องการหนึ่งเกมเพื่อที่จะปิดประเทศไทย
Kendi yolumu kendim
เนี่ยในแมตช์
Takımın
seçeceğim.
Kon Doo ที่บอกเลยว่ามันจัดเลยครับตั้งแต่เกมแรกถึงเกมที่สองแล้วนี่คือเกมของสปป.ลาวประเทศไทยต้องการหนึ่งเกมเพื่อที่จะเบรกเด็กลาวเนี่ยจะสามารถเบรกได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันครับสปป.ลาว
kahraman yasaklıyor.
Deneme.
เลือกแบนเป็นทางด้านของอาร์ลอตครับ
Takımın kahraman
Alfa bir iki.
แบนอาร์ลอตทิ้งทันทีครับตัวซีซีครับอย่างอาร์ลอตอีกพีเลนตอนนี้เนี่ยไม่ให้อาร์ลอตได้หลุดจริงๆเลยครับเด็กลาวครับโอ้โดนแบนตลอดเลย
yasaklıyor. Efendim, emriniz nedir?
ครับ
Takımın kahraman yasaklıyor.
โดนแบนตลอดเลยครับทางด้านของอาร์ลอตครับตามมาด้วยแฟนนีครับหน้าของสปป.ลาวแบนแฟนนีออกไปครับประเทศไทยแบนอัลฟราครับ true damage ของอัลฟราไม่ได้ใช้งานในเกมนี้ครับ โอ้ต้องการที่จะ เนี่ย ต้องการที่
Her şey
Takımın
จะ
kılıçla başlar.
kahraman seçiyor.
นะครับต้องการที่จะ ตัดตัว jungle เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับทางด้านทางด้านของประเทศไทยครับตัดเป็นหลิงครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจด้วยครับใครที่เข้ามาก็ ขอคนหนึ่งหัวใจเนี่ยฝั่งของสปป.ลาวครับสปป.ลาวเลือกมาเป็นฟรังโก้ครับ
Sabahları barut kokusuna
Takımın
หยิบฟรัง
bayılırım.
kahraman seçiyor.
โก้มาอีกแล้วครับทางด้านของเด็กลาวครับ
Gökten düşen her yıldız
เด็กลาวหยิบฟัง โก้มาอีกแล้วครับโอ้โหดูครับฟัง
bizi bir yol götüren bir ışık.
Takımın kahraman seçiyor.
โก้ของสปป.ลาวครับแต่ว่าประเทศไทยหยิบมาเป็นทางด้านของจูนล่องกับโนวาเลีย
Where the light shines, flowers will bloom.
โนวาเลียเป็น mage เลนกลางหรือเอาไป roam ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นเลนกลางครับ สปป.ลาวตัวที่สามหยิบมาเป็นลาเซลอนครับ กูต้องบอกเลยว่านะครับอีสปอร์ตของทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยคึกคืนมากนะครับยิ่งยิ่งยิ่งปัจจุบันนี้คือเด็กลาวเล่นเกมเยอะมากแล้ว เด็กลาวหลายคนเนี่ยก็
Zaman ve gelgit ne bir adamı
ประสบความสำเร็จนะในส่วนของ
Takımın kahraman
bekler ne de bir
อีสปอร์ตเยอะ
seçiyor.
kızı.
มากเพราะนั้นแล้วประเทศลาวเนี่ยถ้ามีลีกสำหรับประเทศลาวโดยเฉพาะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมันจะคึกคืนมากเลยครับในการจัดอีสปอร์ตที่ลาวนะยังไงฝากด้วยนะท่านผู้ยงผู้ใหญ่นะถ้าเห็นยอดวิวตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเด็กลาวเนี่ยไม่แพ้ชาติใดเลยนะผมบอกได้แค่นี้คือเด็กลาวไม่แพ้ชาติใดเลยนะครับและปริมาณของเด็กลาวที่เล่นเกมเยอะมากเพราะนั้นแล้วผมมองว่าอนาคต
Takımın kahraman yasaklıyor.
Mızrağım düşman kanıyla
e-sport ลาวเติบโตแน่นอนนะครับใคร
Takımın kahraman yasaklıyor.
şereflenecek.
ที่อยากให้นะครับประเทศลาวเนี่ยมีการแข่งขันเยอะๆนะครับกดหัวใจเข้ามานะครับบอกเลยว่าเด็กลาวนี่สุดยอดนะครับเอาละครับฝั่งของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยตรงนี้หยิบมาเป็นเฮลเคิร์สครับ jungle ครับ
Keskin nişancı hazır.
Takımın kahraman
Bana hedefi göster.
ส่วนเด็กไทยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเล่นกันเยอะจริงๆครับแล้วก็ฝากถึงประธานนะฮะเกี่ยวกับ
seçiyor.
e-sport นะครับเกม Mobile Legends นี่เด็กไทยฝีมือถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับอยากให้มีการจัดทัวร์นาเมนต์นะครับเกี่ยวกับ Mobile Legends เนี่ยทั้งไทยทั้งลาวนะผมบอกเลยว่ามันแน่เนี่ย ผมยินดีที่จะช่วยนะครับยินดีที่จะนะครับสนับสนุนนะทั้งสอง
Tüm dünyayı ve tüm umutları yeşertmek bizim görevimiz.
ประเทศเลยทั้งไทยทั้งลาวนะ อยากให้มีนะครับอยากให้มีลีกเป็นจริงเป็นจังหรือจัดตามโรงเรียนก็ได้นะครับทั้งไทยทั้งลาวจัดตามโรงเรียนก็ได้หรือตามเขตก็ได้เอาแต่ละเขตมาเจอกันแล้วละคัดเลือกแล้วก็ไปเจอกันที่ที่ใดที่หนึ่งนะทั้งไทยทั้งลาวนะเนี่ยฝากด้วยครับถ้าสามารถทำได้นี่ผมบอกเลยว่าเงินมหาศาลนะครับอ่ะตอนนี้ฝั่งของโซลาวแล้วก็ประเทศไทยครับประเทศไทยเลือกมาเป็นด้านของฟอร์ลินเนี่ยเอามาเป็น sup ครับแล้วก็ฝั่งของสปลาวเนี่ยก็หยิบมาเป็นด้านของช้างเอ๋อครับ
Gel beraber oynayalım.
โอ้ช้างเอ๋อ mage เลนกลางครับฝั่งของสปลาวครับแล้วตามมาด้วยยูเรนัสครับเกมนี้ได้
Takımın kahraman seçiyor.
offlane อย่างยูเรนัสครับเด็กลาวเด็กไทยมาเป็นนักยิงอย่างหวานหวานครับ
Benim sahnem.
โอ้เกมนี้เด็กไทยไม่มีตัวรับ damage ครับมีตัว support อย่างฟลอรินครับจะรับ damage ถ้าเกิดจะชนกันจริงๆเนี่ยสองเราตัวรับ damage อย่างยูเลยกับฟรังโก้ตัวนี้นี่ต้องระวังให้ดีๆครับเด็กไทยครับและนี่คือ Match Kon Doo ในเกมที่สามสองเราและประเทศไทยถ้าอยากเห็นวงการอีสปอร์ตทั้งไทยทั้งลาวโตช่วยกันแชร์ครับนะโดยเฉพาะวันนี้เป็นเกียรติมากที่ประธานโจเข้ามาดูครับช่วยกันแชร์ไปครับนะฮะช่วยกันแชร์ไปเพื่ออีสปอร์ตของพวกเรานะครับเพื่ออีสปอร์ตนะครับเด็กเด็กๆทั้งเด็กไทยเด็กลาวพร้อมที่จะพัฒนานะสนับสนุนอีสปอร์ตพวกเราด้วยนะผู้ใหญ่ที่กำลังดูอยู่ตรงนี้หลายๆคนนะครับฝากสนับสนุนอีสปอร์ตด้วยนะครับเพราะว่าคนเล่นไม่น้อยเลยนะผมมองเลยว่าพัฒนาได้อีกไกลนะสำหรับอีสปอร์ตนะครับนะอย่ามองว่าเรื่องของการเล่นเกมของเด็กๆเป็นเรื่องที่ไร้
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
ประโยชน์นะครับ สามารถเอาไปเป็นอาชีพได้ เอ้านะครับยินดีต้อนรับมาดูกันสู่ Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ในเกมที่สามระหว่างด้านของสปลาว
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
และประเทศไทย มาแล้
Hepsini ez ve geç.
ว
Minyonlar doldu.
เรามาดู line up ฝั่งของเด็กลาวกันหน่อยครับเด็กลาวครับโรมิงเป็นฟรังโก้ครับด้านเหรียญทองเป็นด้านของเบียทริกซ์ครับส่วนด้านของ jungle เป็นลานเซนลอสครับช้างเอ๋อตรงกลางเนี่ยเป็น mage เลนกลางครับส่วน offlane เป็นด้านของยูดัสครับโอ้ยแล้วยูเลไปลึกเกินครับสองเราจะโดนเอาโจกทูยูโจกทูยูต้องถอยทันทีประเทศไทยโลมิงเป็นด้านของโฟลินครับด้านของเจนนี่ด้านบนเป็นจูร่ง jungle เป็นเฮลเคิร์สครับส่วนในเลนทองเป็นด้านของหวานครับตอนนี้ฟอร์ลิน support ครับโนวาเลียเลนกลาง damage poke แรงๆครับหนึ่งนาทีตรงนี้บอกเลยว่ามีประเด็นกันเลยครับเป็นการเคลียร์รีโทครับดาวลาเซลอนครับเก็บรีโทไปฟรังโกพยายามที่จะกระชากครับโนวาเลียเคียวเอฟด้านล่างมาเบียทิกโดนกดหนักครับสองเราโอ้การยืนเลน late game เบียทิกกับหวานหวานน่าสนใจครับ late ทั้งคู่ครับอยู่นัสเกมนี้ได้ใช้งานอีกแล้วครับจูลงจะเข้าไปงัดใส่ยูเรสถานการณ์ของประเทศไทยกับสปปลาวครับสปปลาวต้องการหนึ่งเกมเพื่อปิดชนะเด็กไทยเลยครับสปปลาวต้องการหนึ่งเกมเพื่อปิดเกมชนะเด็กไทยครับส่วนด้านของประเทศไทยต้องการเสมอครับในเกมนี้ อยู่ลงด้านบนครับ ทำเลนกันอยู่ครับยูเร เค แอล เอฟ ครับตัดมาในป่ามีลาเซลอสครับพยายามที่จะฟาร์ม object ครับฟรังโกเดินกลับมาด้านหลังโนวาเลีย standby ตรงกลางฉางเอ๋อเจอฟอร์ลินฟอร์ลิน skill ใส่ฉางเอ๋อมาแอตทราริคองโนเรียเช็คมาไม่โดนครับ เฮลเคิร์ดเกมนี้ต้องหาจังหวะล้วงตัวบางๆดีอ้าวและด้านล่างมาหวานหวานกำลังจะโหลดอุ้ยแล้วฟอร์ลินฮิวช่วยชีวิตไปแล้วเป็น steal kill ของด้านของฟอร์ลินฟอร์ลิน first blood เก็บร่างราชลอสไปได้ฟรังโกเจ็บหนักมาได้ไทยกำลังที่จะเล่นกับฟรังโกสไนเปอร์จากเบียทิกต้องรีบมาเติมครับเจนนี่พยายามที่จะซ้อนครับฝั่งของสองเราต้องถอยออกไปก่อนครับ โอ้โหฟอร์ลินครับเหลือจะเชื่อครับไปฮิวช่วยหวานหวานกลับมาได้ครับประเทศไทยเด็กไทยเกมนี้จะพลาดไม่ได้เลยครับในป่าเจอปั่นป่วนเลยครับฝั่งของประเทศไทยครับสองเราส่งยูเรนัสเข้าไปป่วนป่าฝั่งของประเทศไทยแล้วปิดไฟใส่กอนตรงนี้เฮลเคิร์ดจะเอา red buff จะเอา red buff ไปได้เหมือนกันครับพยายามที่จะไม่ยอมไม่ป่าประเทศไทยได้ฟาร์มยูเรนัสต้องถอยออกมาโดน stun จากด้านฟลอรินด้านล่างนักยิงเจอหวานหวานแอร์ไลน์ครับบินใส่หัวดอเบียทริส โอ้ยังทำอะไรไม่ได้ก็เลยล่าง สองนาทีเปิดมาก็โอ้โหตึงกันเลยครับเด็กลาวกับเด็กไทยครับเด็กลาวพยายามที่จะ โซนเอาเต่าไว้ได้สองเราเน้นเป็นพิเศษครับเกมนี้สำคัญมากๆอยู่นะประกบด้านหลังมาลาเซลอสขโมยเต่าได้โอ้เหลือจะเชื่อสองเราเลมอนเข้าไปอันเบสกิลใส่เราเฮลคาร์จอกทูยูไปป่วนฝั่งของไทยมีผู้เล่นของไทยอย่างด้านของฟอร์ลินโดน burst damage อยู่ครับจะเสีย support และให้กับยูเรนัสครับ ยูเรนัสเก็บฟอร์ลินไปได้ สามนาทีเพิ่งจะหนึ่ง kill ครับเพราะตึงมากครับเกมนี้ครับ ยินดีต้อนรับคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับสถานการณ์ตอนนี้สองเราเริ่มที่จะเดินเครื่องแล้วครับเด็กไทยจู่ลงวิ่งหา position แล้วต้องถอยออกมาก่อนเพราะว่าโดน gank ครับ อู้แล้วเฮลเคิร์ดครับจะไปตัดลาเซลอสแต่ว่าโดนโยกหลบได้ครับ การเล่นของทั้งสองประเทศนี้คนละสไตล์ครับ ต้องดูว่าใครจะอ่านเกมได้ดีกว่ากันครับเด็กไทยกับเด็กลาวครับ แล้วมันกดดันมากครับเด็กไทยครับเกมนี้โอ้ถ้าพลาดมาคือจบเลยครับวันนี้ครับเพราะนั้นแล้วแต้มนี้สำคัญครับเด็กไทยครับ อยู่ลงลงเติมเลยครับอยู่ในนัสครับไปไล่ป่าของประเทศไทยครับเฮลเคิร์สต้องรีบฟาร์มครับแต่เจอยูนัสบวนแบบนี้ก็ฟาร์มลำบากครับ ในเลนล่างฟังโก้เจอฟอร์ลินอ้าวหวานหวานไปเก็บ stack เดี๋ยวดูว่าฝั่งด้านของหวานหวานจะบินได้หรือเปล่าแล้ว crossbow of Tang ครับจะบินแล้ว crossbow ใส่หัวมาเก็บด้านของฟังโก้เสียฟังโก้ไปครับมีเบียทิกที่เจ็บหนักแอตทรารีคอของโนเรียเติมมาช้างเอ๋อครับกดอันเดอร์เกลไล่ผู้เล่นของประเทศไทยครับแม่เติมช้าไปหน่อยครับช้างเอ๋อของสอรอยครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าหวานหวานเนี่ยตัดสินใจบินได้ดีครับ อยู่นัสไปฟอสเลนครับ แหมฟอสเลน ตรงนี้เลยครับในฝั่งของซอฟเราโนวันเลียเก็บดาวเบียทิกออกไป วันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าสนุกสนานเลยครับต้องการแค่เกมเดียวครับเด็กลาวครับต้องการแค่เกมเดียวครับ ยกทูยูครับ โอ้การที่มียูเรนัสมันป่วนไปหมดเลยครับ jungle ของประเทศไทยเล่นลำบากครับ เอาแล้วปิดไฟทันทีครับเฮลเคิร์ดเข้าไปตีใส่ราเซลอนครับเปิดเต่าเหมือนกันฝั่งของประเทศไทยเลือกที่จะเปิดเต่าครับแต่ว่าอันเดอร์แบสกิลของเฮลเคิร์ดไม่มีครับกด slow ใส่ผู้เล่นของสองลาวอันเดอร์แบสกิลของโนวาเรียด้านซ้ายจูลงเข้าปิดด้านหลังมียูเลครับและยูเลเข้าไปครับใครจะได้เต่าสองลาวของประเทศไทยเดี๋ยวดูว่าใครจะได้แล้วเป็นราเซลอนเก็บเต่าไปทางด้านของฟอร์ลินฮิวใส่ผู้เล่นของประเทศไทยครับแต่ว่าสองลาวฝืนใจที่เล่นแล้วสองลาวได้เต่าเฮลเคิร์ดเสียเฮลเคิร์ดให้กับลาเซลอนครับตอนนี้ประเทศไทยเองไฟระเบิดครับต้องออกมาทันทีครับเจนนี่ move on ออกมาก่อนครับโดนดันสองตัวครับต้องรีบเข้า tower ครับไอรอนฮุกของฟรังโก้ไม่โดนแต่ด้านล่างเบียร์ทิกเก็บบอลออกไป โอ้เป็นห้านาทีที่เด็กลาวโถมอย่างต่อเนื่องเลยครับ ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่สำหรับต้องการชนะเพื่อจบในวันนี้ครับ เฮลคัสเคลียร์ creep ครับในป่ามีโนวาเรีย เดินเช็คมาโดนเบียทิกจะเสีย tower ให้กับสองเราครับในช่วงห้าดีครับแล้วเฮลเคิร์จะไปล้วงครับได้หรือเปล่าแล้วเข้าไป skill ใส่เราฟรังโกเปิดแทงมายังรับ damage ได้อยู่กับฟรังโกของสองเราแอตทราดีคอเฟรมช็อตหลบได้เดอะแมทริกของฟรังโกครับโอ้โหหลบได้ยังไงครับในเลนกลางประเทศไทยเจนนี่รักษา tower เลนกลางไม่ได้เลมอนจาก จี เอ็น ฝืนตีใส่ฟลอรินครับเฮลเคิร์ดยังฟาร์มลำบากอยู่ตรงนี้ลาเซลอสอัลเบสเกลเก็บมาของฟลอรินออกไปด้านบนยูเลโถมตัด wave ลึกจัดและเสียกับเฮลเคิร์ด steal kill จากเฮลเคิร์ดของประเทศไทยครับ โอ้ประเทศไทยก็เอาเรื่องเหมือนกันครับเฮลเคิร์ดอย่างน้อยยังได้ลาเซลอดครับการเงินตรงนี้เนี่ยหมื่นเก้าต่อหมื่นเจ็ดการเงินเป็นฝั่งของสองเราที่นำอยู่ครับ โอ้เข้ามาแล้วขอคนหนึ่งไร้หนึ่งชายครับตอนนี้เดือดจริงๆครับในคู่ของประเทศไทยและสองเราครับ สุดสิโยน skill เข้าไปหวานๆจะเก็บ stack บินครับประเทศไทยจะบินใส่ครับแล้วดูครับด้านของ Crossbow of Tang ของหวานๆครับยิงกดเข้าไปแล้วตาม damage ด้วยดาวเฮลคาสเก็บมาด้านของเบียทิกส์ไปได้โดนแก๊งอะไรครับฝั่งของซอฟเรายูเลไปตัด wave สูงจัดเลยครับฟอร์ลินต้องฮิวเบรกมา Flame Shot พร้อมแอตทรารีคอของโนเลียโนเลียเก็บฟรังออกไปฉากเอิร์ธ skill ปิด damage ใส่ฟอร์ลิน โอ้แซดวันครับเอาจนได้ครับจูโล่งติดเครื่องมาเฮลเคิร์ดปิดไฟไล่ครับแล้วงัดใส่ช้างเอ๋อครับไฟตรงเลนกลางสองเรากับประเทศไทยจะได้หรือเปล่าเฮลเคิร์ดตีแล้ว skill ไม่โดนช้างเอ๋อครับด้านหลังจูโล่งไล่ตีใส่ยูเลยูเลใช้ความแข็งแกร่งรับ damage ของจูโล่งแล้วเป็นด้านของจงทูยูเก็บด้านของจูโล่งไป หวานหวานพร้อมที่จะเก็บ stack เล่นกับน้องยูนัสครับมาหาอึดตรงนี้ของสองเรายูเลนัสโดนปิดหน้าปิดหลังเลยครับโอ้ต้องใช้ skill ครับ โอ้น้องร่างของยูเรนัสต้องกด ultimate skill ครับเพื่อที่จะยื้อไฟครับแล้วฟรังโกจะดึงผู้เล่นของประเทศไทยยังดึงไม่โดนไอรอนฮุกพลาดไปแล้วแต่ฟรังโกจับสด sniper จากเรียทริกเกมนอกของฟอร์เรนลาน damage ของฟรังโกเด็กลาวโถมเด็กไทยเต็มป่าและจะเอาเฮลเคิร์ดได้แล้วเสียเฮลเคิร์ดเป็น double kill จากด้านของฟรังโกของซอปปลาว เอาซอปปลาวตอนนี้ไล่ยาวๆแล้วฟรังโกไปหิวเกินครับแล้วลึกเกินลืมดูป้อมแอตทราริคอของโนวาเลียโนวาเลียเก็บหน้าของฟรังโกไปกับครอสโบออฟแตงของวันวานบินใส่นอยูรัสกับโจดูยูกดอันเดอร์สเกลจะฝืนเล่นกับเด็กไทยและยื้อสุดจริงๆยูเรนัสของประเทศไทยครับโอ้ขออภัยก็เป็นยูนัสของสองเราครับแล้วประเทศไทยต้องโถมยูเลครับโจกทูยูฝืนใจที่จะเล่นแล้วยูเรนัสมันจะไม่ไหวเอาแต่จะกัดฟันสู้แล้วไม่ไหว damage ของวันหวานเก็บมาได้ของยูนัสบอกไปได้แล้วเสียให้กับทางด้านของประเทศไทยโอ้บวกกันยาวจริงๆครับ โอ้โหยูเรนัสอึดจัดครับคือตื่นเต้นครับยูเรนัสครับอุ้ยมันจะรับ damage ได้หนาขนาดนั้นครับแล้วดูครับ flicker ออกเลยครับฟอร์ลินครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ โอ้โหต้องใช้ damage มหาศาลมากครับเด็กไทยครับ เอายูเรนัสไม่ไหวครับตอนนี้ด้านบนมีเบียทริกซ์ครับหวานหวานต้องรีบเกินเลยครับฟรังโกรอบริชันซ้อนเบียทริกครับ โอ้ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยครับฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับประเทศไทย พยายามที่จะฟาร์มอยู่ครับแล้วตัวอย่างเฮลเคิร์ดเองตอนนี้ก็ยัง gank ไม่ได้ครับ โยไฮยูนัสไปที่เลนล่างครับฟรังโกเอาไปจับหวานหวานครับนักยิงครับ damage หนักๆของประเทศไทยโดนเก็บอ้าวแล้วด้านหลังมาโดนล้วงเหมือนกันเป็นเฮลเคิร์ดเก็บหน้าของลาสโลไปครับแล้วเป็นเฮลเคิร์ดตีมากอมาตาของฟรังโกแตกไปจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ประเทศไทยกับสองเรา fight กันอยู่ที่เลนบนครับแล้วเป็นนอกของจูร่องเก็บฟรังโกแอตทราริของโนเรียเช็คไปไม่โดนเบียทิกต้องรีบ warp ได้ไม่ได้แล้วเจอด้วยครับเจนนี่เจนนี่ไปเจอเบียทิกเด็กลาวไม่น่าจะไหวแล้วจะเสียช้างเอ๋อแล้วเป็นนอกเฮลเคิร์ดเก็บช้างออกไปแล้วเสียเบียทิกเป็นประเทศไทย โอ้ Legendary Comeback Thailand อยู่เลนัสบอกเลยว่าดันยาวๆครับไปไม่ได้ครับต้องเคลียร์เลนครับนอกจบทูยูครับ อู้เอาจนได้ครับประเทศไทยครับเอาเลยครับต้องระวังครับเพราะว่าเฮลเคิร์ดไปล้วง jungle ของสปปลาวได้ครับ อู้ต้องการที่จะตีไข่แตกแล้วครับทางด้านของประเทศไทยครับ ตอนนี้การเจอกันของเด็กไทยกับเด็กลาวค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยครับในฝั่งของประเทศไทยเปิดรอเลยครับซอฟลาวใช้ยูนัสครับไป body block รับ damage ของประเทศไทยครับแล้วกดอัลเบสเกลเอลเคิร์สปิด map ทันทีหวานหวานเข้าไปจะเก็บ stack บินใส่เลมอนและช้างเอ๋อเดนสกิลจะเอาหลอดใครจะได้หลอดซอฟลาวหรือประเทศไทยใครได้หลอดแล้วเป็นรอบของฟังโกซิลเก็บหลอดออกไป สปลาวได้หลอดหวานหวานจ่าย damage ด้านบนด้านหลังเมียนแบสกิลจากหน้าของเบียร์ทีก็เป็นหน้าของจูร่องแกเป็นหน้าราชรอดฟังโก้เข้าไปจับหวานหวานครับอยู่เลยนะจะเข้าไปไฟแต่ไฟไม่ไหว damage กับโนวาเรียเก็บด้านฟังโก้แล้วเป็นด้านจูร่องแล้วคิวเก็บหน้าของเบียร์ทีแล้วเป็นเป็น triple kill จากจูร่องเก็บจากเออสปปลาวต้องถอยครับหวานหวานคอสโมออฟแตงจะเอาทางด้านของยูเรนัสแล้วเป็นทางด้านของเฮลเคิร์ดเก็บยูเรนัสประเทศไทยหมดตีอีสปอร์ตจากประเทศไทย โอ Epic Comeback ประเทศไทยเคลียร์ fight ของสปปลาวได้ครับตอนนี้ต้องเคลียร์ tower แล้วครับเราเด็กไทยครับสปปลาวถ้าจบเกมนี้ไม่ได้ประเทศไทยจะตีไข่แตกทันทีครับ อู้เป็นเกมที่เด็กไทยพยายามที่จะเบรกเกมของสปปลาวครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้ครับแล้วช้างเอ๋อต้องรีบเคลียร์เลนครับ เปียเทคด้านหลังครับสามคนของสปปลาวด้านซ้ายลานเซนลอสพยายามที่จะไปตัด object ก่อนแล้วตอนนี้เนี่ยเด็กไทยไปอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเลยครับไม่แยกแล้วครับน้องเด็กไทยครับ สถานการณ์ สิบเอ็ด นาทีการเงินต้องบอกเลยว่ากลับการมาเป็นฝั่งของไทยที่นำครับ ด้านล่างเป็นจูรง แหม่นางจูรงจาก ซี ซี แอล บี ครับตัวแดงจะไม่ทัน โนเรียครับ การที่มีโนเรียคือดีอย่างหนึ่งที่ใช้ Astral Recall คอยเช็ค map ได้ครับ ตอนนี้ ต้องนิ่งเลยครับอยู่ที่ความนิ่งของน้องๆประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยเลยครับว่าจะนิ่งได้มากกว่ากันครับและการเข้าทำแต่ละจังหวะไฟนี่ต้องเน้นเป็นพิเศษครับแต่ว่าหวานหวานจะบินเอาในฝั่งของสปปลาวต้องระวัง ในแบบคิวจากช้างเอ๋อเคลเอฟมีอยู่นัสเข้าไปป่วนไฟครับเจนนี่หิวสวนทันทีแล้วหวานหวานไปเก็บ stack ได้คลัสคอสโบออฟแตงของหวานหวานบินใส่ยูเรนัสแล้วเปิดทางให้เฮลเคิร์ดไปล้วงเบียร์ทิกมาได้ไปมีฟังโกจับผู้เล่นของด้านประเทศไทยอยู่กับแล้วไฟช็อตช็อตตรงนี้ลาเซลอสเก็บเล่าจุโลไปลาเซลอสเก็บเฮลเคิร์ดแล้วเป็นน้ำคิวจากลาเซลอส triple kill จากลาเซลอสเก็บโนวาเลียฟังโกมี Iron Hook กับกัดชากใส่หน้าของฟอร์ลินหิวสวนสู้ยูเรนัสใช้ความอึดครับรับ damage ผู้เล่นของประเทศไทยครับ โอ้ลานเซลอสไปตัด wave เลยครับเรมอนจาก จี เอ็น ครับพยายามที่จะเคลียร์ barrier ครับตัด barrier ทิ้งกันดี ตอนนี้ สิบสอง นาที สิบสาม ต่อ ยี่สิบ การเงินเท่ากันครับอยู่ที่ว่าใครจะยื้อได้นานกว่ากันครับเพราะฟังโก้ Iron Hook ใส่หวานหวานพยายามที่เก็บสแกตใส่จบทูยูลาเซลอสปิดมาด้านหลังเคลียร์ฟอร์ลินและจะเอาหวานหวานได้กดช้าล้างมาหวานหวานคอสโมเก็บมาหน้าของลาเซลอสหวานหวานพยายามที่จะยื้อประเทศไทยกับสปปลาวไฟกันที่เลนกลางแล้วน่าจะเรียบร้อยกับปลดอมตะไปแล้วเป็นยูเล่เก็บหวานหวานนี่คือสปปลาว โอ้สปปลาวครับสุดจัดเลยครับสปปลาวจะโถมคืนครับเด็กไทยโถมไปแล้วไม่ได้เด็กลาวจะเอาคืนครับ โอ้ใครเข้ามาแล้วเนี่ยครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับอย่า toxic เด็ดขาดครับตอนนี้ครับ เกมนี้ต้องการหนึ่งเกมครับฝั่งของเด็กลาวจะปิดเกมประเทศไทยครับส่วนประเทศไทยต้องการหนึ่งเกมเพื่อเบรกเกมสองเรา ยูเรนัสไปตัดเลนครับ โอ้ item สำคัญอย่างโดบิแดนไอครับตอนนี้ถ้ามีคือต้องถ้าเป็นได้ออกทุกคนได้ยิ่งดีเพราะยูเรนัสหนามากครับ สิบสี่นาทีสองเราเปิดหลอดครับ slow ใส่ครับ เอกตรงนี้มายูเลสค้ำหน้าให้แอสทรอยคอร์จโนเรียหวานหวานล้อเก็บใส่ครับการที่มีหวานหวานอาจจะได้เห็นคอสโบโอ้ยแล้วเป็นน้องเฮลเคิร์ดไปล้วงครับเจอในพุ่มแล้วเรียบร้อยเฮลเคิร์ดเก็บโดนฟรังโกเสียฟรังโกไปแล้วครับฝั่งคอสเราโจกทูยูต้องวิ่งเลยครับแอสทรอยคอร์จากโนวาเรียแล้วเป็นจูล่งเก็บลาเซลอสลาเซลอสได้จูล่ง steal kill เก็บกันไปเสียกันคนละ kill ครับตรงนี้แล้วเป็นทางด้านของประเทศไทยที่ไป steal Lord ครับปฏิบัติเกียวจากหน้าของเบียร์ทีกับราชามาด้วยช้างเอ๋อจะไปขโมยหลอดไปเบรกช้างเอ๋อดีแล้วเป็นเฮลเคิร์สเก็บหลอดไปหวานหวานเคลียร์ช้างเอ๋อและนี่คือประเทศไทยครับ โอ้ได้เฉยเลยครับได้เฉยเลยครับฝั่งของประเทศไทยครับยังไม่จบครับประเทศไทยได้หลอดครับส่งหลอดไปที่เลนล่างครับในการเจอกันตรงนี้ของเด็กไทยเด็กลาวครับต้องดูว่าจะจบยังไงครับแล้วยูเลรับไม่ไหวครับไปเสียให้กับหวานหวานของประเทศไทย เกมเดือดจริงๆครับสิบห้านาทีเด็กลาวกลับมาเป็นเกมรับอีกครั้งครับ โอ้เด็กลาวครับมารับมาเปลี่ยนเป็นเกมรับอีกครั้งครับส่วนประเทศไทยเองต้องรีบจบไปได้ครับฟรังโก้ไปกระชากหวานหวานมีชลาครับเก็บ stack ใส่เลยครับตอนนี้หลอดมาในเลนล่างครับสมเราต้องการได้ครับเดี๋ยวดูว่าเกมรับของเด็กลาวจะเป็นยังไงสปปลาวกับประเทศไทยครับแล้วโดนไปเจ็บมาเขาหวานหวานลาเซลอดไปล้วงหวานหวานแล้วลาเซลอดเอาเราไปลาเซลอดน้ำคิวเก็บประธานของโนเรียนแล้วเป็นทริปคิวจากลาเซลอดเก็บฟาลิน จูลงเก็บประธานของลาเซลอดได้เหลือสองคนครับประเทศไทยครับใจร้อนเกินไปครับเด็กไทยครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าลาเซลอสของสปปลาวสุดยอดครับ โอ้ไปล้วงตัวบางๆได้ครับ เป็นการพีชีพที่คุ้มค่ามากเรมอนจากจีเอ็นครับฟังโก้ตอนนี้ต้องใช้ Iron Hook ไปเช็คในพุ่มเลยครับพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะก่อนครับในช่วงนี้ครับ จะจบยังไงครับเกมนี้ครับจะจบยังไงครับโอ้แล้วปาไปสิบหกนาทีแล้วครับ ปัญหาของทั้งสองทีมนี้ต้องบอกเลยว่าฝั่งของประเทศไทยก็คือเฮลเคิร์ดครับที่ปิด map ได้มืดเลยครับแต่ว่าลาเซลอสประเทศไทยเองก็ต้องระวังเหมือนกันครับพอล้วงได้ดีครับทั้งสองทีมคือต้องบอกว่าป่าของทั้งสองทีมนี่สูสีมากครับ โลมิงครับของ ซอฟรามีโนวาเลียครับในพุ่มครับเจนนี่อ้าวฟรังโกไปกระชากบูบัฟของประเทศไทยออกมาด้านซ้ายมีฟลอรินครับหวานหวานเองก็ต้องยืนยิงให้ดีๆครับ position ในการยืนยิงของนักยิงทั้งสองประเทศสำคัญมากๆครับเบียทิกเองถ้า position ยืนยิงไม่ดีโดนล้วงง่ายก็อันตรายเหมือนกันครับส่วนประเทศไทยเองหวานๆจะเสียไม่ได้แล้วครับ สิบหกนาทีผ่านครับเฮลคอสเข้าไปในพุ่มครับ เช็คแล้วครับด้านล่างมามีราเซลลอส standby ครับสี่สิบสี่วินาทีหลอดจะเกิดครับ เริ่มติดเครื่องมาเอาแล้วลาเซลอสไปอยู่คนเดียวตรงนั้นนี่มีจูลงเข้าไปครับลาเซลอสเอาเสีย jungle ไปแล้วสปลาวไปพลาดครับเจอการดักจับของประเทศไทยสี่คนของประเทศไทยกำลังจะดันได้เลนกลางตอนนี้หวานหวานกำลังที่จะเก็บ stack กับคอสโมออฟแตงยังไม่ติดกับน้ำหวานครับเสีย jungle รีบมา regroup กันใหม่กับประเทศไทยครับสปลาวต้องเดฟไม่ได้ครับ อู้ไปเดินพลาดนี่อันตรายครับไปแยกกันครับสองเราไปแยกครับพยายามอย่าแยกครับว่าประเทศไทยกำลังที่จะดักเก็บครับสิบวินาทีหลอดจะเกิดในช่วงสิบเจ็ดนาทีเด็กลาวจะต้องกันและ steal Lord ประเทศไทยให้ได้ครับฟรังโก Iron Hook ใส่น้องของฟลอรินใช้ยูเรนัสคอยรับ damage ครับแต่หวานหวานจะเนียนบ้านในเลนบนต้องระวังครับและนี่ครับไปเล่น หลอดแล้วครับฝั่งของประเทศไทยประเทศไทยเปิดหลอดทันทีครับมีแอสตราริคอร์จากโนเรียครับหวานหวานเคลียร์ tower ในเลนบนลาเซนลอดฟังโก้ช้างเอ๋อต้องรีบกลับมาลามกับแล้วดูครับหลอดไปสตาร์ไซยูเรนัสประเทศไทยจะเอาหลอดแล้วไปเสียหวานหวานให้กับเปียทิกครับโอ้ตรงนี้เรียบร้อยเลยแล้วดูเลยนะเสียกองมาตาจะเอาโจ๊กทูยูต่อครับเฮลเคิร์ดปิดไฟครับหวังที่จะไปเก็บยูเรครับยูเลฝืนใจเล่นแล้วหลบได้ดึงเวลาครับดึงเวลาไม่ประเทศไทยตีหลอดครับแต่ดูครับเฮลเคิร์ดตามครับเฮลเคิร์ดเอายูเรนัสจนได้กลับมา regroup กันใหม่ตรงหลอดช้างเออร์เดสเกลใส่หลอดทันทีโนวาเลียออกซ้ายมีก่อเกิดมาฟังโก้ไปรับ damage ได้กับซอฟเราครับตอนนี้เลือกที่จะเล่นและเรียบร้อยครับเสียหลอดมาลาเซลอดเก็บมาได้ก่อนเฮลเคิร์สลานเซลอดไล่ยาวๆใส่บุเรนกอฟได้ได้เจนนี่จะเอาต่อแต่ว่าจูลงตีบ้านจูลงจบไม่จบจบไม่จบประเทศไทยจบไม่จบแล้ว winner ประเทศไทย Oh my god Thailand โอ้โหจูล่งตีบ้านครับเหลือจะเชื่อเด็กไทยครับ โอ้กลายเป็นสองต่อหนึ่งครับ โอ้กลับไม่ทันครับจูล่งโยกเลนครับไปตีบ้านครับไปลักบ้านสปลาวครับ เอาเลยครับอ่าวันนี้เกม Match Kon Doo ยังไม่จบง่ายๆครับอุ้ยกลายเป็นเบรกเกมของเด็กลาวได้ครับประเทศไทยเหลือจะเชื่อ โอ้ ในเกม Match Kon Doo นี่ครบทุกรสชาติจริงๆครับอ่ะยังไงเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเกมที่สี่พักสักครู่เดียว